คุยกันถึงคุณสมบัติของคุณพิชิตว่าข้อสี่วงเล็บสี่มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์อันนี้อันนี้ไม่ได้แล้วคุณพิชิตไม่ได้แล้วนะฮะในสายตาของคณะสวที่เราลงชื่อไปต่อมาข้อห้าตามที่ขึ้นอยู่หน้าจอที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้ ไม่มีพฤติกรรมอันเป็นการฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรงนี่ก็คือข้อกล่าวหาที่สวบอกว่าคุณพิชิตไม่มีเลยข้อนี้ขาดขาดคุณสมบัติข้อนี้อย่างไรครับ
มันจริงๆแล้วข้อนี้เนี่ย เอ่อมันก็เหมือนกับการทำหน้าที่ของเจ้าที่ของรัฐนั่นแหละต้องมีคุณธรรมจริยธรรมนะตรงนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องพื้นฐานที่เข้าใจง่ายนะผมบอกว่าจริงๆแล้วถ้า เอ่อเราเราเป็นเจ้าที่ของรัฐเนี่ยเราโกหกไม่ได้นะและเราก็เราเราเอ่อเอ่อทำอะไรที่เอ่อไม่สุจริตเอ่อในในที่ปุถุชนเขานะไม่ทำกันเนี่ยมันมันมันก็คงไม่ได้เพราะฉะนั้นผมคิดว่าเอ่อเรื่องที่เป็นพื้นฐานนะไอ้การกระทำที่ไม่ถูกต้องของเราอยู่แล้วเนี่ยเราก็ยัง ฝ่าฝืนนะครับเอ่อจะขอเข้าอยู่ในตำแหน่งขอไปใช้อำนาจรัฐอะไรต่างๆเนี่ยผมคิดว่าเอ่อเรื่องเหล่านี้เนี่ยมันก็เข้าข่ายข้อห้าด้วยเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นกรณีของคุณพิชิตเนี่ยทั้งสองข้อมันมันหนีไม่ออกหรอกครับนะครับที่จะเอ่อ เอ่อผ่านคุณสมบัติทั้งสองข้อได้นะก็ก็ก็มีข้อมูลข้อเท็จจริงนะทั้งคำสั่งศาลนะครับทั้ง บันทึกการประชุมเหตุผลของสภาทนายความนะครับแล้วก็รวมทั้งพฤติการที่บรรยาย ไว้นะในคำพิพากษาและ คำวินิจฉัยของสภาทนายความประกอบกันเนี่ยประชาชนท่านรับทราบกันทั้งประเทศนะครับนะว่าถ้าเป็นคนทั่วไปเป็นคนปกติเป็นคนที่ซื่อสัตย์สุจริตเนี่ยเขาไม่ทำกันหรอกครับนะครับอันนี้ก็
อืม
ก็เน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่ามันก็เข้าทั้งสองข้อเลยนะครับ
ครับฮะก็คือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมนะคือทุกทุกหน้าที่มีจริยธรรมที่เคยมีนะฮะเอ่อทุกทุกอาชีพมีนะครับหรือแม้กระทั่งจริยธรรมโดยทั่วๆไปเนี่ยปรากฏว่าอันเนี้ยข้อสี่ข้อห้ามันพ่วงกันประมาณอย่างนั้นถูกไหมครับที่ที่คุณพิชิตโดนอ่านะฮะ
ครับ ถูกครับ ถูกถูกครับถูกครับ
ซึ่ง ในเมื่อคุณพิชิตเนี่ยมีปัญหาในเรื่องนี้แล้วก็นายกเศรษฐา ได้ยังฝืนนำนะรายชื่อของคุณพิชิตชื่นบานเนี่ยขึ้นทูลเกล้าเป็น คณะรัฐมนตรีร่วมด้วยเนี่ยก็เท่ากับนายกเศรษฐาเนี่ยก็โดนไปสองข้อก็คือข้อสี่กับข้อห้านี้ด้วยใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยครับจะท่านนายกถูกกล่าวหาแล้วนะครับว่า รู้ทั้งรู้ว่าว่าคุณพิชิตเนี่ยเขาขาดคุณสมบัติแล้วก็ขาดคุณสมบัติในเรื่องสำคัญด้วยในข้อสี่ข้อห้าคือเขาไม่ซื่อสัตย์สุจริตนะแล้วก็เขาไม่มีคุณธรรมจริยธรรมที่ดีเลยที่จะจะมา ดำรงตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีในคณะของท่านเนี่ย แล้วทำไม ท่านใช้ความซื่อสัตย์อย่างไรท่านมีคุณธรรมอย่างไรท่านท่านจึงไปเสนอ รายชื่อผู้นี้ไปเป็นรัฐมนตรี อันนี้มันเป็น ปฏิภาคหรือมันเป็นข้อคำถามใหญ่เลยนะครับรวมทั้งในคำฟ้องของเราก็ได้อธิบายว่าท่านน่ะรู้อยู่แล้วรู้อย่างไรมีการออกหนังสือพิมพ์เมื่อไหร่มีการให้สัมภาษณ์ คราวใดนะมีหนังสือของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างไรนะครับมีหนังสือคนคัดค้านอย่างไรท่านได้พิจารณาเรื่องเหล่านี้อย่างรอบคอบมีเหตุผลในการหักล้างมีเหตุผลในการยืนยันการกระทำที่ซื่อสัตย์ของท่านการกระทำที่มีคุณธรรมของท่านเพราะว่าท่านต้องอธิบายด้วยว่าตั้งคุณพิชิตเนี่ยดีที่สุดแล้วก็จะเป็นประโยชน์กับบ้านเมืองนะครับ เป็นที่ยอมรับของประชาชนได้แล้วก็คุณพิชิตเนี่ยก็จะสามารถทำ กิจกรรมในคณะรัฐมนตรีนะเสนอความคิดเห็นต่างๆที่ เป็นเรื่องที่ต้องซื่อสัตย์กับบ้านเมืองเนี่ยได้อย่างดีอะไรอย่างนี้ครับทีนี้เรื่องเหล่านี้เนี่ย มันผูกพันกับความรับผิดชอบของท่านนายกนะครับแล้วก็ ท่านจะต้อง พิจารณา ด้วยความรอบคอบที่ชอบด้วยกฎหมายนะครับไม่ถูกครอบงำและต้องเป็นอิสระนะท่านต้องคำนึงถึงความจำเป็นความได้ได้สัดส่วนความเสียหายที่ท่านจะตั้งหรือท่านจะไม่ตั้งอะไรอย่างไงเนี่ยทางเลือกมีมีไหมอย่างไรอันนี้แหละครับที่ท่านจะต้องไปอธิบายนะฮะให้ศาลเขาได้เห็นนะครับว่าท่านจริงใจตรงไปตรงมาสุจริตที่จะตั้งคนคนนี้ขึ้นมาเป็นรัฐมนตรีนะครับรวมทั้ง มันก็มีข้อเท็จจริงบางประการที่แวดล้อมอยู่นะครับว่า ท่านก็ได้ไปพบ บุคคล ที่ไม่ได้มีหน้าที่โดยตรงท่านยังเป็นนักโทษอยู่นะท่านไปคำฟัง ข้อแนะนำความเห็นและท่านยอมรับให้เป็นที่ปรึกษาแล้วเรื่องนี้มันเกี่ยวข้องกันอย่างไรเพราะเหตุว่าคุณพิชิตเนี่ยเขามีความใกล้ชิดโดยตรงกับ อดีตนายกรัฐมนตรีท่านนั้นนะครับแล้วก็ก่อนพบนายก อดีตนายกรัฐมนตรีเนี่ยท่านก็เคยคิดจะตั้งแล้วทำไมท่านไม่ตั้งตอนนั้นแล้วพอหลังจากไปพบอดีตนายกแล้วท่านมีข้อมูล เหตุผลความจำเป็นที่มันเป็นประโยชน์กับประเทศมากขึ้นตรงไหนอย่างไรท่านจึงกลับมาตั้งอะไรนี้เป็นต้นครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ผมก็พูดภาษาชาวบ้านเพื่อให้เห็นภาพรวมว่านี่แหละนะเป็นเรื่องที่ท่านนายกก็ถูกกล่าวหาไปด้วยว่าการตั้งคนที่ขาดคุณสมบัติตามข้อสี่ข้อห้าเนี่ยนะโดยโดย วิธีคิดแล้วก็พฤติกรรมของท่านเนี่ยมันนำไปสู่ ความสุ่มเสี่ยงที่ท่านจะทำผิดเสียเองด้วยนะครับอันนี้ก็ก็เป็นภาพรวมครับ